เอิ้นกินแหน่โอ้ย โอ้ยพวกนี้
มาพี่น้องมากินข้าวเช้าเสียงบ่มีครับ ตักนะเจอตักเขาได้
นั่นน่ะได้ลูกเคยดีได้
บ่ได้ด่ามันเป็นหวัดเนาะ
ตาเข้า
มาโก้โก้ลามา
ครับผม
มากินข้าวแล้วลาแล้ว มาด่ามันไง
มาตามเขามากินข้าว
ย่ากินข้าวเฮีย
มาเจ้ามากินข้าวไหมลูก มา เอา
เฮียบ่กินแล้ววะไม่กินอยู่เฮียไปเหี่ยวบ่ นอนนอนบ่ เอาขึ้นไป
เอาซ่อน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 
ขึ้นไป
เอา
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับสุผู้สุคนบ่ว่าทางไก่ทางไก่ ทอดปลามุ่ง ตำบักหุ่งไก่ทอดโอ้ยเสียงอยู่บ่มีเว้ย
จานบ่เหรอ
มามามาพี่น้องมา
เอาคือบ่เอิ้นลูกเคย
มาแม่สาวมากินข้าวลูก มานั่งพี่
เอาแม่ไปใส่
คือบ่เอิ้นกูแน่ เอิ้นแน่ก็ได้
มามาสาวมา ขึ้นขึ้น นั่งนี่
เอาลืมตาเก่าไว้ไม่ดำสิ
เอ้าบ่เอิ้นแน่
เราต้องไปนั่งใกล้ๆลูกเคย
คือบ่เอิ้นลูกเคยหน่อยมากินน้ำเนี่ย
ลูกใครหน่อยใส่
มัน
เอ้ยเอ้ยมันนี่ยังเนาะ
เอิ้นแน่ โอ้ย
มามานั่งนี่ลูก
สิแตกเป็นผู้เดียวซั่นบ่
เขาน้อยแค่
ต่อไก่ไม่ไหม้
แบบ
โอ้ยเอิ้นกินแน่เอิ้นกินแน่ โอ้ย
รักมาไหมรัก มาลามา
เกือบหาย เกือบว่าหายเกือบ ก็มาอยู่
โอ้ยเอิ้นมากินเขาแน่ โอ้ยยิงอีกใจหูหนวกกับตาบอดไงเนาะ
โอ้ให้กินเขาอ่ะ
แล้วบ่เอิ้น
โอ้ยเอิ้นกินเขานะเปียงรอเอิ้นโดนแล้ว ตาบ่เหมือนกันบ่บางคนนั่งรออยู่ฮะ คือบ่เอิ้นกินเขาแน่ฮะ โอ้แต่หูหนวกก็ยิงเติบพี่ดอก ซุมือนี่ โอ้บอกปานนี้ก็ยิงก็เออได้ ข้อยก็สิเงือดเจ้าอีดอก ซุมือนี่ท่าไง หุ่นหงายหลังไงแม่เนาะ สิสมหนาคักๆมึง บอกแล้วเออยิงอีกเอิ้นกินแหน่ลูกพี่ครูบาอาจารย์ เอิ้นกินแหน่ อุ้ยเอิ้นกินแหน่ยังอุ้ย
มานั่งดีๆลูก แซ่บเลย
เอิ้นกินแหน่โอ้ย
แซ่บเลย
ยิง
เมื่อมึงกินเขา
เสียงหมาหอน สุโม่อยาหอนลูกสุโม่
โอ้นายอ่ะ เดี๋ยวเลย โอ้ยยิงดี โอ้ย บอยเอิ้นกินเขาแน่ก็เบิร์น
มึงไม่อย่างนั้นกู
ก็เบิร์นกินเขาแน่
กูเอิ้นมึงอย่างนั้น
เอิ้นแน่ก็ได้ดอกคนนั่งรอโดนเรา
มึงไม่ให้กูอย่างนั้นกูเอิ้นกินข้าวกินน้ำ
โอ้ตีเบิร์นเลยตอนนี้ ไม่ได้เงินได้ล่ะ
ปาดโถ
จะย่านไผได้ล่ะ
มึงมาเรียน
บ่ได้ย่าน
โอ้ เขาเฮี้ยนกูก็อยากกิน มึงไว้นี่นิสัยมันมึงไว้
เอิ้นเนี่ยเพียงบัดลังกันนะ
กูเอิ้นมึงอย่างนั้น เท่าหูตัว
เคยแล้ว ในฐานะลูกเขยเอิ้นแน่
ขวาง กูว่ามีลูกเคยซัวๆคือมึง พี่ลูกเคยกู
แต่เห็นเราดิโอ้ยบ่ยิ้ม